สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ 9 เดือน 2 ปี 69 นะครับผม สำหรับลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนางวดที่แล้ว 3 ตัวบน 4 4 3 0 7 4 นะงวดที่แล้วนี่ผมได้เด่น 1 2 3 เอา 2 กับ 1 เป็นตัวเด่นนะออกมา 3 ซะงั้น นะจบเลยงวดที่แล้วก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ จับเลขไม่ถูกเลย คิดว่าจะเป็น 2 กับ 1 ที่ไหนได้ออกมา 3 มาเอาใหม่ทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ หวยลาวพัฒนานะครับเด่นวันนี้ ผมคิดว่าต้องมีมาแน่นอน 3 4 5 เนี่ย 3 4 5 เอา 4 แล้วกันทุกคน 4 กับ 3 4 กับ 3 แล้วกันเนาะ 5 นี่ก็ตัดออกไปเลย ก็จะมี 48 49 42 38 39 แล้วก็ 32 นะครับตัวกัน 41 31 40 30 นี่ออกไปแล้วทุกคน ก็ไม่คิดว่าจะมาตัวเดิมนะก็เอา 37 แล้วกันเนาะ40 กับ 37 คงไม่มา 45 กับ 35 นะ 5 นี้ผมตัดออกไปเลยนะ วันนี้วันที่ 9 ตัวฟันนะครับเอา 4 ตัวเน้นก็จะมี 48 49 42 แล้วก็ 38 นี่แหละหวยลาวพัฒนานะ 3 4 5 4 กับ 3 เป็นตัวเด่น ต่อไปนะครับก็จะเป็น เลข 3 ตัว 3ตัวนี่ก็ไม่เข้ามานานเลย 3ตัวนะครับ 489 482 480 492 490 แล้วก็ 420 นะครับ ก็ขอให้มีมาแล้วกันเนาะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ ก็จบไปแล้วทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัว ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ